สมุดคุมสีเขียว กู้เงินได้หรือเปล่า คลิปนี้มีคำตอบครับ คุณลูกค้าครับสำหรับชาวเกษตรกรนะฮะที่มีสมุดคุมสีเขียว ตอนนี้สามารถใช้กู้เงินที่ศรีสวัสดิ์ได้แล้วนะครับ กู้เงินได้วงเงิน 5,000 บาท ส่งงวดละ 560 บาทจำนวน 10 งวด เป็นยังไงกันบ้างครับ วิธีการง่ายๆเลย เพียงถือสมุดสีเขียวนะครับเข้าไปที่ศรีสวัสดิ์ใกล้บ้านท่านนะครับ ในทุกสาขาทั่วประเทศเนี่ยถือเข้าไปเลยนะครับ แล้วเข้าไปสอบถามวิธีการง่ายๆ เดี๋ยวทางพนักงานของผมจะทำการตัดสินเชื่อให้กับคุณลูกค้าเอง ช่วงนี้นะครับชาวเกษตรกรที่จะนำเงินมาลงทุนซื้อปุ๋ย ซื้อน้ำมันนะครับในการไถในการทำแปลงนะครับเกษตรต่างๆนะครับ ก็สามารถเข้าไปที่ศรีสวัสดิ์ได้นะครับ ตอนนี้นะครับสำหรับชาวนานะครับที่ต้องการใส่ปุ๋ยเนี่ยอย่างนี้นะครับมีการไถหว่านต้องการใส่ปุ๋ย ปุ๋ยสูตร 16 16 8 ราคาประมาณไม่เกิน 800 บาทนะครับโดยประมาณนะ จะได้ทั้งหมดประมาณ 6 ถุงปุ๋ยเลยนะครับ คุณลูกค้าครับ และถ้าเกิดอย่างนี้นะฮะเนี่ยยังเป็นหญ้าอยู่นะครับ ต้องการเงินที่จะไปซื้อน้ำมันนะครับ น้ำมันดีเซลนะฮะในการใส่รถไถ ราคาเฉลี่ยนะ โดยประมาณไม่เกิน 34 บาทต่อลิตรนะครับ คุณลูกค้าจะได้ประมาณ 147 ลิตรเลยนะครับ เงิน 5,000 บาท อย่ารอช้าเลย ผมแนะนำให้ไปที่ศรีสวัสดิ์นะครับ ใกล้บ้านท่าน ลองเข้าไปปรึกษาดูนะครับนำสมุดเล่มสีเขียวนั่นแหละ เข้าไปวิธีการไม่ได้ยากเลย เบอร์โทรศัพท์เหมือนเดิมนะฮะถ้ายังไม่เข้าไปสามารถโทรเข้าไปติดต่อสอบถามได้ก่อนนะครับ 1652 ย้ำ 1652 และเข้าไปใช้บริการกับทางศรีสวัสดิ์ได้นะครับ